ผมนี้ก็จะมาสอนการเพิ่มคนดูสตรีมไลฟ์สดของ Facebook ครับใครที่กำลังทำการตลาดนะหรือว่าการไลฟ์สดขายของแบบมีใน Facebook นะ ตอนนี้ครับก็เป็นการเลือกโฟนที่ต้องการปั๊มนะครับที่เรียกก็ง่ายๆแล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับนะแล้วก็กดดูไลฟ์สดของเราครับว่าเราจะ ปั๊มสตรีมไลฟ์สดของใครนะเพื่อนๆไลฟ์สดแล้วก็สามารถคัดดอกลิงก์ตามผมได้เลยครับนะ อันนี้จะเป็นการขายของแนวการขายเสื้อผ้านะครับแล้วเป็นการไลฟ์สดต่างๆ ก็สามารถทำได้หมดเลยนะก็เป็นขอให้เป็นไลฟ์สดสตรีมแบบนี้นะครับ ผมก็จะเป็นการสุ่มการปั๊มแล้วกันผมก็จะเป็นการสุ่มของคนนี้แล้วกันนะขายพระนะครับ แล้วก็กดเข้ามาครับขออนุญาตปิดเสียงครับ ตอนนี้ก็สังเกตว่าคนดูอยู่ที่ประมาณ 45 คนนะครับนะก็ยังไม่ค่อยเยอะครับอยากจะเพิ่มคนดูสตรีมไลฟ์สดนะให้ตัว Facebook เนี่ยช่วยการดันฟีดก็เปิดฟีดให้ Facebook ครับก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้มานะครับ แล้วก็มาที่ตัวเว็บไซต์ KMM-TH นะครับเป็นเว็บไซต์ในการปั๊มนะครับอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะผมก็จะทำการสมัครสมาชิกก่อนแล้วกันนะครับที่ยังไม่เป็นสมาชิกก็กดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ ก็เข้ามาหน้าสมัครสมาชิกแล้วก็ใส่ชื่อใช้งานครับอีเมลรหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านในการสมัครครับสี่ขั้นตอนง่ายๆนะเว็บไซต์นี้ก็สมัครฟรีครับไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ สองช่องนี้ก็ติ๊กให้เป็นเลขถูกครับแล้วก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้เลยครับ แล้วทีนี้ก็ใส่ชื่อใช้งานครับแล้วก็รหัสผ่านนะที่สมัครไปเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้ก็ล็อกอินเข้าสู่หน้าเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็มาที่คำว่าหมวดหมู่เนาะตรงนี้ก็มีหมวดหมู่แล้วก็บริการมากมายครับต่อเว็บไซต์เนาะ มีเลือกทางโจ YouTube TikTok Instagram Twitter นะครับผมก็จะเลือกใช้ตัวของ Facebook นะครับแล้วก็เป็นการเพิ่มคนดูไลฟ์สดก็หาคำว่า Facebook เพิ่มคนดูไลฟ์สดเนาะ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ทีนี้ก็บริการก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอาคนดูไลฟ์สดอยู่ประมาณกี่นาทีนะก็มีเลือก เริ่มต้นอยู่ที่ 30 นาทีครับสูงสุดอยู่ที่ 180 นาทีเนาะ ผมก็จะมีการเพิ่มคนดูไลฟ์สด 30 นาทีครับแล้วก็ใส่ลิงก์ที่เขาลอกเมื่อกี้วางลงไปได้เลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปริมาณการปั๊มนะขั้นต่ำอยู่ที่ 50 ครับสูงสุดอยู่ที่ 2,000 นะตอนนี้ก็เป็นปริมาณนะว่าเราจะเอาคนดูครับเข้าไปกี่คนนะเราก็จะเลือกสักประมาณ100 คนแล้วกันครับ ตอนนี้ครับการอยู่ที่ 23 บาทครับตีไป5 24 บาทนะก็เลขกลมๆนะครับเพราะมันมีเศษสตางค์ด้วยนะครับ ทีนี้ก็เช็คยอดเงินให้เรียบร้อยแล้วก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ โอเคนี้ก็เรียบร้อยครับระบบได้รับการสั่งซื้อคุณเรียบร้อยแล้วก็รอยอดเราขึ้นสักครู่เนาะตรงนี้ก็รอประมาณ 4-5 นาทีครับระบบจะทำการปั๊มให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็สามารถมาเช็คประวัติย้อนหลังที่ตรงนี้ครับคลิกคำว่าประวัติการสั่งซื้อครับตรงนี้ก็จะโชว์ประวัติการซื้อทั้งหมดในตัวเว็บไซต์ KMM ครับก็จะมีรายที่ดีครับแล้วก็วันที่เราสั่งซื้อไปแล้วก็เวลาเนาะตัวนี้เป็นลิงก์ของเราครับแล้วก็ค่าบริการอยู่ที่ 24 บาทครับ ตัวนี้ก็เป็นครับปริมาณที่สั่งซื้อไป 100 คนนะครับระบบจะแสดงหมดทั้งหมดเลยเนาะก็เป็นบริการครับเพิ่มคนดูไลฟ์สดนะครับ แล้วก็สถานะตรงนี้ครับรอดำเนินการนะครับก็คือรอระบบปรับสักครู่ครับ ส่วนที่การเติมเงินก็ไม่ยากครับกดคำว่าการเติมเงินครับ ตรงนี้ก็จะมีช่องทางให้เลือกอยู่ 4 ช่องทางนะมีทั้งสแกน QR Code ธนาคารครับแล้วก็ True Money Wallet ครับ Alpha Wallet ครับแล้วก็บัตรเครดิตบัตรเดบิตนะครับก็สามารถเลือกช่องทางการเติมได้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นQR Code นะครับหรือว่าการสแกนต่างๆเนาะก็จะโชว์ทั้งหมดอยู่ที่ตรงนี้นะครับ สำหรับใครที่อยากจะมีเว็บไซต์ของตัวเองก็เว็บไซต์ KMM ครับสามารถเช่าเว็บไซต์ได้ด้วยนะจากเราครับก็คลิกคำว่าเช่าเว็บไซต์ปั้มไลค์ครับตรงนี้ก็สามารถเอาไปหารายได้เสริมมาที่เป็นการเช่าเว็บไซต์ครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,500 บาทต่อเดือนนะตรงนี้ก็สามารถ อ่านรายละเอียดตรงนี้ครับแล้วก็การปั๊มก่อนใช้งานแล้วก็ก่อนเช่านะครับนะ ตัวนี้ใครยึดสนใจครับอยากมีเว็บไซต์ของตัวเองที่แบบนี้นะหรือว่าอยากเอาไปทำรายได้ครับกำไรเป็นกำไรต่อเพื่อนๆเนาะก็สามารถบอกรายละเอียดหรือว่าติดต่อแอดมินในที่นี้นะติดต่อไฟล์ สนับสนุนครับตัวนี้ก็เป็นช่องทางติดต่อแอดมินโดยตรงเนาะก็สามารถมาทักมาที่สอบถามนะครับในเกณฑ์ที่สอบถามอะไรเพิ่มเติมครับหรือว่าการยิงออเดอร์อะไรค้างไม่ช้าไม่ขึ้นนะก็สามารถมาคุยแอดมินตรงครับไปที่ @KMM- นะมีนำหน้าด้วยนะครับ อ้าว เวน ขออภัยด้วยครับเมื่อกี้ผมปั๊มไปแล้วนะแต่มัน ลงไลน์ครับโอ้โหเวนจริงๆชมนะโอเคไม่เป็นไรครับปั๊มคนดูและส่งคนอื่นแล้วกันนะ ตัวนี้ก็ผ่านมา4 นาทีครับโอ้โหเมื่อกี้น่าจะ ถ้าเป็นกรณีก็คือเสียตังค์ฟรีนะเพื่อนๆต้องรอระบบทำงานก่อนนะถ้าลงไลฟ์ขณะที่ปั๊มเนี่ยต้องเสียตังค์ฟรีเลยครับนะอันนี้คือระบบน่าจะไม่คืนให้นะครับนะต้องไลฟ์สดจนจบนะครับ อ่ะขอเลือกเป็นคนนี้แล้วกันนะหวังว่าจะไม่ลงไลฟ์ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็คนดูอยู่ที่ประมาณ49คนนะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้มาครับ แล้วก็มาสั่งซื้อใหม่นะครับ ถ้าเราครับสักครู่นะตอนนี้ก็คลิปนี้น่าจะยาวนิดหนึ่งครับเพราะว่าคลิปมันน่าจะจบแล้วครับประมาณ5 นาทีเนาะเมื่อกี้กลับดูไลฟ์ครับลงไลฟ์สดเฉยเลยครับตอนหน้าต่อตาเลยนะครับ ตอนนี้ก็คนดูอยู่ที่ประมาณ60คนครับถือว่าไวเนาะ หรือว่าไลฟ์นานแล้ววะ ดูไปนะครับไม่เป็นไรตอนนี้ก็เราขึ้นสักครู่นะครับมันก็อยู่ที่ประมาณ160คนครับเพราะว่าเราปั๊มเป็น100คนเนาะ อยู่ในประมาณ164ครับตอนนี้ก็รอประมาณ 3-4 นาทีครับคลิปนี้อยู่ที่ประมาณ8 นาทีเนาะ เราพามาดูระบบแนะนำเพื่อนกันครับลืมบอกราคาที่เป็นสายแนะนำเพื่อนครับก็สามารถมาแนะนำเพื่อนตรงนี้เนาะครับติ๊กคำว่าแนะนำเพื่อนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่องทางการหารายได้เสริมนะใครที่ชอบแนะนำเพื่อนแล้วว่าอยากมีรายได้เสริมนะจากตัวเว็บไซต์ครับก็สามารถมาคัดลอกลิงก์นี้เนาะที่เว็บไซต์ออกให้ก็สามารถเอาไปให้เพื่อนๆแนะนำกันได้นะเราก็จะได้ค่าตอบแทน5%นะครับ แล้วก็สามารถเอา 5% นี้ครับมาปั้มไลค์ฟรีในตัวเว็บไซต์ KMM ได้เลยกันนะครับที่เป็นสายแนะนำเพื่อนก็แนะนำกันนะครับ แล้วตอนนี้ก็ผ่านมาเป็นเวลาประมาณเกือบ2 นาทีครับก็รอสักครู่เนาะตัวนี้ก็ไม่เกิน5 นาทีครับหรือว่า4 นาทีมันก็ทำการปั๊มให้เรานะครับ คลิปนี้ก็จะไม่มีการตัดอะไรทั้งสิ้นนะก็คือเป็นคลิป real time เลยก็คลิปอาจจะนานนิดหนึ่งเนาะโปรเกมอาจจบแล้วครับแต่ไลฟ์สดลงไปก่อนครับไม่เป็นไรครับแล้วก็อัด real ๆเลยตัวนี้ก็สังเกตว่าคนดูเพิ่มเข้ามาแล้วหรือเปล่านะตัวกี้อยู่ที่60คนตอนนี้ก็เพิ่มเข้ามาอยู่ที่ประมาณ190คน2ครับเอ้ย192คนนะครับตัวกี้อยู่ที่ประมาณ162เนาะตอนนี้ก็ดึงมา192คนครับจากคนดู60คนเนาะ ตอนนี้ก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็เปิด feed ด้วยครับเพราะว่าจริงๆแล้วคนดูอยู่ที่ประมาณกะอยู่ที่ประมาณ160คนนะ คนดูจริงมี60คนปั๊ม100คนมันก็อยู่คนจะอยู่ที่160ครับตอนนี้ขึ้นมา196คนครับถือว่าเปิด feed ได้ดีนะครับ ตอนนี้ก็เกือบ200คนแล้วที่เข้ามาดูครับเนาะ ตัวนี้ก็ refresh หน้าครับว่าเป็นคนดูจริงไหมนะครับปึ๊บ ตัวนี้ก็เป็นคนดูจริงครับ refresh ก็ไม่หายนะไม่มีการแก้ไขใดๆทั้งสิ้นครับก็ใครที่ใช้งานตัวเว็บไซต์นะผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ใต้คอมเมนต์ก็สมัครแล้วก็มาใช้งานกันได้ครับสำหรับนี้ก็ไม่มีอะไรเจอคลิปหน้าครับผม